อ่าก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของหน่วยที่ สอง คือภาษา เอส คิว แอล เนาะแล้วก็ ใบความรู้ครูได้ใส่ลงไปใน Classroom เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้รูปแบบคำสั่งของภาษา เอส คิว แอล ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะ ก็จะมี ดี ซี แอล ดี เอ็ม แอล แล้วก็ ดี ดี แอล ใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นทั้งหมดเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่ง อันดับแรกเลยครับ พิมพ์ใน Command Line หรือ ในส่วนของ Command Line Client ซึ่งเป็นส่วนที่เราติดตั้งจากตัว AppServ นะครับ ตัวโปรแกรมที่จะใช้ในการเขียนภาษา เอส คิว แอล เนี่ยก็ นักศึกษาสามารถเลือกใช้เป็น MySQL ก็ได้ หรือใช้เป็น XAMPP ก็ได้ แต่มันใช้ภาษาเดียวกันคือภาษา เอส คิว แอล Structure Query Language นะครับ เริ่มต้นด้วยคำสั่งอันนี้เลยครับ เข้า ซี เอ็ม ดี กด Enter ปั๊บ เราก็จะไปที่ Command Line Client หรือเขาเรียกว่า Command Command Prompt เนาะ จากนั้นก็ตามด้วยคำสั่ง ซี ดี วรรค C colon backslash XAMPP อ่า อันนี้แสดงว่าเราติดตั้ง XAMPP นะครับ จากนั้น backslash mysql backslash bin กด enter บรรทัดที่ สอง ให้นักศึกษาใส่คำสั่งไปคือ mysql ตามด้วยลบ u root แล้วก็ลบ key ถ้า เราติดตั้งเองนะครับ ถ้าเราจำได้ว่าเราใส่รหัสอะไรไป เราก็ใส่รหัส password ไป แต่ถ้าไม่ได้ติดตั้ง password นักศึกษาก็กด enter เข้าไป จากนั้นก็จะเริ่มต้นคำสั่งที่ใช้จัดการเกี่ยวกับภาษา เอส คิว แอล ละ เริ่มต้นด้วย show database นะครับ อ่า มันก็จะเป็นการ แสดงข้อมูลใน database ที่อยู่ในเครื่องของนักศึกษาว่ามี database อะไรบ้างทั้งหมดนะครับ ส่วนคำสั่งที่ สอง จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง database นะ อ่า อันนี้ก็คือถือว่าเป็นรูปแบบโครงสร้างของภาษาที่ พวกเราจำเป็นจะต้อง เอาไปใช้นะครับ จริงๆแล้วนักศึกษาสามารถ ไปใช้สร้างจากตัว พี เอช พี MyAdmin ก็ได้ ใช่ไหมครับ ง่ายด้วยแล้วก็สะดวกด้วย แต่ภาษา เอส คิว แอล เนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ใน อื่นๆได้อีก ถ้ายิ่งเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะ มันจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องจดจำรูปแบบคำสั่งของภาษา เอส คิว แอล นะครับ ก็ ขอให้นักศึกษาศึกษาจากใบความรู้ แล้วก็ ลงมือปฏิบัติตามใบใบงาน นะครับ โอเคมีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีแล้วก็นักศึกษาลงมือศึกษาจากใบ ความรู้ได้เลยนะครับ โอเค